เอ๊ะพี่เบนอยู่ไหนนะ พี่เบน พี่เบน เบน
อ้าว
อ้าว ทำอะไรเนี่ย
กำลังกินฟาง
ไม่ใช่ อันนี้เขาให้วัว
อร่อยเชียว
เรามาตามหาพี่พิสูจน์กันดีกว่า
เออแล้วพี่พิสูจน์อยู่ไหนอ่ะ
นั่นนะสิ พี่พิสูจน์
เอ๊ะ พี่พิสูจน์ครับ
พี่พิสูจน์อยู่ไหนคะ
อ๋ออยู่นี่
ครับผมพิสุทธิ์ตุ้มมีครับเจ้าของพิศูตร์ฟาร์มครับผม
โอ้
แล้วโคมีประมาณกี่ตัวเหรอคะ
อ๋อตอนนี้แม่ครัวก็ประมาณห้าสิบกว่าตัวเกือบหกสิบนี่แหละครับทั้ง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราให้พี่พิสูจน์นะครับนำชมฟาร์มดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
พอเข้าโครงการ Smart Farm นี่แล้วมีมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างอะคะ
อืมข้อดีนะครับมันก็ดีคือมันสะดวกแล้วก็เราก็ได้เอ่อเครื่องใช้ที่ทันสมัยที่ดีแล้วก็ บริการจัดการก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
ดีขึ้น แล้วก็ถือเราก็คิดว่าเราได้เอ่อเครื่องใช้ที่ดีแล้วคิดว่าน้ำนมเราคงจะดีไปด้วยครับก็
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อคุณภาพน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย
มีข้อเสียไหมคะ ข้อเสีย
หมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคที่เจอนะครับ
ใช่ปัญหาอุปสรรค
อืม
ที่เจออย่างเงี้ย
ถ้าปีแรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าปีสองมาเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาอยู่ฮะเรื่องน้ำนมนะครับคือมันมีเกี่ยวกับเรื่องโรคนี่แหละโรค
อืม
lumpy skin เข้ามานี่แหละครับ แล้วก็ พอมาปุ๊บเนี่ยมันก็กระทบกับน้ำนมเลยคิดว่าคงจะเป็นเกี่ยวกับโรค ปากเท้าแล้วก็โรค lumpy skin นี่แหละแต่ปากเท้าเปื่อยก็ไม่ได้เป็นทุกฟาร์มเราก็เป็นบางบางฟาร์ม
อื
นะครับ
ม
ทีนี้ก็ คงจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยแหละครับมันก็เลยหลายๆอย่างมารวมกันมันก็ช่วงนี้ก็มีปัญหาเรื่องรายได้มันไม่ไม่เท่ากับรายจ่าย
ต้นทุนเราก็สูงขึ้น
อืม
ครับต้นทุนสูงขึ้นนะครับ ทีนี้พอต้นทุนสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยมันรายได้มันไม่สมกับรายจ่ายบางทีเราก็ต้องแม่โคตัวไหนที่มันไม่ดีไปแล้วเราต้องไม่ต้องคัดออก
ค่ะแล้ววัวนี่มันกินอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อวัวนี่แหละครับมันก็จะเป็นฤดูกาลมันครับดูหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นพวกหญ้าสดนะครับพวกหญ้าสด เป็นอาหารหยาบหญ้าสดพวกอะไรหญ้าสดก็มีหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเนเปียแล้วก็จะเป็นพวกหญ้าขนหญ้าลูซี่เป็นพวกนี้นะครับแพงโกล่า
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยครับหญ้าสดแต่พอมาถึงหน้าแล้งเนี่ยแล้วก็จะ ไม่มีหญ้าสดครับก็จะเป็นพวกนี้นะครับพวกฟางครับเป็นฟางนี้
เป็นฟางนี่นะคะ
ฟางนี้เราก็จะซื้อมาจาก ต่างจังหวัด ส่วนส่วนใหญ่นะครับของเราเนี่ย
กิโลเท่าไหร่คะเนี่ยฟาง
อ๋อมันจะไม่ตกกิโลละสองบาทกว่านี่แหละครับพอตกไปก้อนนั้นก็ปีนี้แพงครับแพงเขาก็บอกว่าต้นทุนก็สูงไม่ว่าจะพวกค่าน้ำมันพวกค่าแรงงานอย่างเงี้ยสูงขึ้นมันก็เลยเขา
สองบาท
เป็น ก้อนละสามสิบห้าถึงสี่สิบบาทถึงสี่สิบบาทก็มีครับ ก็
วันหนึ่งนี่พี่ รีดน้ำนมได้ประมาณกี่กิโลอะคะ
วันนึงแหละครับตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยกิโลครับเร็วเร็วดีอยู่ครับ ใช้ได้อยู่
อ้าว
อ้าว
ในเรื่อง
พี่เบน
ระบบเครื่องรีด
มาพอดีไปกินฟางมาอร่อยดีไหม
<laughs>
เอ๊ะเวลารีดนี่เรามีเตารีดไหมครับรีดนม
อ๋อมันก็เตารีดนี่ก็จะใช้เป็นรีดผ้าครับ <laughs> รีดผ้า
อ๋อรีดผ้า
ใช้เครื่องรีด
ใส่รีด
อ๋อ
ใช้เครื่องรีด
ครับ
มันรีด
ใช่ไหมคะ
เครื่องรีดครับเครื่องรีด
ไม่ได้เนาะมันก็จะไม่เรียว
เออ
ครับเครื่องรีดเป็นเป็นเครื่องรีดแบบระบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
pipeline ครับ pipeline
ใส่ลายอืม
อ๋อ
ของโครงการที่เขา ให้มานะครับ
สุดท้ายนี่ครับก็อยากจะให้พี่พิสุทธิ์นะครับ ฝากอะไรถึงทางกองทุนหรือว่าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องหน่อย
ครับก็อยากให้ดูแลเกี่ยวกับทางด้าน เงินทุนหมุนเวียนไปอย่างนี้แหละครับแล้วก็ยืดระยะเวลาที่อาจจะเป็นปลอดดอกหรือว่าดอกน้อยต้นดอกน้อยเงี้ยผ่อนระยะยาวๆเงี้ยก็คิดว่าคงจะพอไปได้อยู่
อืม
ครับไปได้อยู่ครับก็ฝากเรื่องใหญ่อย่างนี้นะครับ
นะ ค่ะ
ฝากฝากเงินได้ไหมครับ
ครับ <laughs> ครับ
เราก็มี <laughs> ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่พิสุทธิ์มากนะครับ ที่ได้
ครับ
ให้ความอนุเคราะห์ทางทีมงานกองทุน FTA นะครับ ในการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึงครับครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ทำชีวิตของฟาง
พอแล้วพี่เออ ทำไมวัวมีเขา แต่เราไม่มีใครนะ เออ
สอนพี่เบนทีพี่เบนไม่มีใครสักที